ใช่
จากโซฟานั่ง
ปกติไม่เคยนั่งพื้นนะปกติไม่นั่งพื้น
ปกติไม่นั่งพื้นวันนี้ต้องนั่ง
ไม่นั่งพื้น
ดูซิวันนี้
อ๋อจะเศร้าๆเพราะว่า
ตาม
วันนี้ดู
แบบว่า
สถานะ
เศร้าๆวันนี้ดู
ตามสถานะ
เพราะว่า
เศร้าๆลดสถานะ
โอ้โหพ่อคุณ
แบบว่าภรรยา
อ๋อไม่เกี่ยวกับดิวนะจ๊ะทุกคนไม่มีอะไรเกี่ยวกับน้องดิวนะคะ ไม่เกี่ยวกับดิวดิวเป็นน้องที่น่ารักค่ะ ไม่เป็นไรหรอกทุกคนมันปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องปกติ เจอกันทุกครอบครัว
ฟ้าผ่ากลางวงการบันเทิงก็ว่าได้นะครับหลายคนก็ช็อกเลยเพราะว่าเห็นบทบาทของทั้งพี่เป๊กและพี่ธัญญาเนี่ยก็ร่วมกันไลฟ์สดขายของดีจนกระทั่งเมื่อวานที่ผ่านมาพี่ธัญญาประกาศกลางอินสตาแกรมนะครับว่าได้ลดบทบาท สามีภรรยากับพี่เป๊กสัณณ์ชัยเหลือเพียงแค่พ่อกับแม่ของน้องลียาของลูกนะครับไว้เพียงเท่านั้นแล้วก็ลงแคปชั่นบอกว่า20 ปีบริบูรณ์ชาวเน็ตก็งงเป็นไก่ตาแตกครับว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เรื่องผู้หญิงอีกหรือเปล่าต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะในอดีตที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้น ก็เลยจับไปเชื่อมไปโยงกันเยอะแยะไปหมดโดยเฉพาะมีคนเนี่ยเอาไปโยงเรื่องพี่ดิวอริสราพี่ดิวอริสราก็งานเข้าบอกว่าพี่ดิวอริสราจะมีส่วนในเรื่องนี้ไหมเพราะพี่เป๊กเองเนี่ยช่วยเหลือดิวเยอะ นะครับช่วยเหลือดิวเยอะแล้วก็ support หลายๆอย่างเป็นชนวนเหตุหรือเปล่าซึ่งพี่ธัญญาก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงบอกไปแล้วว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับดิวอริสรา และคนใกล้ชิดก็ออกมาเผยสาเหตุเนี่ยนะครับ ว่า เป็นเรื่องของผู้หญิง แล้วก็ดูเหมือนจะหนักกว่าที่ผ่านมาด้วย แล้วยังไงล่ะทีนี้มันจะมีการกลับมาเป็นครอบครัวด้วยกันอีกไหม แต่สปิริตของทั้งคู่เยอะครับเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยไลฟ์สดขายสินค้าด้วยกันเหมือนเดิม นะครั้งนั้นที่ตัวเองเนี่ยทั้งที่พี่เป๊กนี่ซึมไปเลยนะครับช็อกอยู่อ่ะ แต่ก็ไลฟ์สดขายของด้วยกันโดยมีพี่อ้นศรีพันธ์พี่ตุ้ยตุยพี่แคนดี้ ร่วมขายสินค้าด้วยกัน ก็นั่งกันแซวกันหยอกกันนะก็คงทำงานร่วมกันแหละนะแต่ว่าเรื่องนั้นก็ พี่ธัญญาบอกว่า คุยกันแล้วเราคุยกับลูกแล้วด้วย เขาว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวให้ไปฟังทีนี้เนี่ย มันมีการแชร์ เรื่องนี้กันเยอะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า พูดถึงพี่ธัญญากับพี่เป๊กนี่เขาพี่ธัญญานี่เขาคือเมียหลวงที่แบบแห่งชาติอะนะเคยได้รับฉายาเพราะว่าเขา สุขุมแล้วก็เอาจริงนะไม่พูดเยอะนะครับตอนนั้นก็ พาลูกหนีไปต่างประเทศเลยไปอยู่ต่างประเทศไปพักใจตอนที่มีข่าวผู้หญิงล่าสุดนะครับแล้วตอนนี้ก็มีอีกแต่ก็เลือกที่จะ จบสถานะสามีภรรยาเลยนะแต่ใช้คำว่า ลดสถานะก็มีหลายความหมายนะ มีหลายความหมาย โดยมีการแชร์ข้อมูลเนี่ยนะครับคือย้อนไปเนี่ยในรายการ น่าจะสามแซบ รายการสามแซบของ ที่มีพิธีกรพี่แอฟพี่ชมพู่อะไรเงี้ยน้องลียานะแล้วก็ตัวของพี่ธัญญ่าพี่เป๊กเนี่ยไปออกรายการกัน ก็มีการถามพี่แอฟเนี่ยถามน้องลียาว่าสเปคเราเนี่ยเป็นยังไงสเปคน้องลียา น้องลียาก็ตอบนะครับบอกว่า ไม่เอาแบบพ่อขอแบบตรงข้ามเลยเห็นแม่แล้วสงสาร นี่ครับน้องลียาพูดอย่างนี้ ชาวเน็ตก็เลยบอก คำพูดนี้เนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้พี่ธัญญ่าเนี่ยตัดสินใจอะไรได้ง่ายเพราะน้องลียาก็โตแล้วและพี่ธัญญ่าก็บอกว่าคุยกับลูกแล้วด้วย ก็ตัดสินใจอะไรได้ง่ายกว่าเดิม เนี่ยครับหากเราย้อนไปเนี่ยนะครับคือใน Instagram ก็คืออย่างที่คุณทราบแหละว่ามีการประกาศลดสถานะกับพี่เป๊กเหลือเพียงแค่พ่อกับแม่ของลูกก็หมายความว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ใช้สถานะคู่ชีวิตอย่างที่เคยเป็นมาโดยยังคงดูแลลูกสาวร่วมกันและก็ทำงานร่วมกันได้เหมือนเดิมนะครับพี่ธัญญ่าเนี่ยมีการลงแคปชั่นบอกว่าอยู่มานานกว่า20 ปีอ่ะ20 ปีบริบูรณ์นะเพื่อสื่อถึงช่วงระยะเวลาของความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับส่วนสาเหตุนะครับก็มีรายงานว่าเป็นเรื่องของการนอกใจเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดการตัดสินใจนี้ครับคนใกล้ชิดเนี่ยบอกกับสื่อเนี่ยนะครับว่าพี่เป๊กเนี่ยคงจะมีพฤติกรรมบางอย่างแหละซึ่งพี่ธัญญ่าเนี่ยเพิ่งจะจับได้และการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาด้วย แล้วก็มีข่าวลือเรื่องมือที่3บุคคลที่3ปรากฏชื่อของคุณดิวอริสราทองบริสุทธิ์นะถูกโยงว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์บ้านแตกครั้งนี้ แต่พี่ธัญญ่าเองก็ได้ออกมาชี้แจงในไลฟ์สดไปแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับดิวอริสราอย่างเด็ดขาดเป็นปัญหาของตนเองกับพี่เป๊กเท่านั้น ลองไปดูในไลฟ์สดครับลดสถานะกันแล้วแต่ยังทำงานร่วมกันได้สปิริตแรงกล้าจริงๆครับ
อ๋อติดแล้วใครมาติดให้อ่ะ
ติดแล้วติดแล้ว
อ้าวใครมาติดให้ฉัน
อ้าว
ติดตอนไหนไม่รู้ตัว
ก็มีก็คือดีแล้วเออใครติดให้อา
โอ้โห รอแถลงละเดี๋ยวซื้อของก่อน
พ่อ
ไม่มีแถลงจ้าทุกคนตามข้อความที่พิมพ์ไปเลยที่ทุกคนเห็น
นี่ แค่นั้นเลยเหรอ
มันก็เหมือนเดิมเหรอมั้ง ขายของขายของ
เออ
เดี๋ยวเข้าดราม่าอีกชิบหาย
เผื่อว่าแบบเธอไม่แบบว่าไปตามทิศทางคอมเมนต์เหรอ
ยังไงสิ
หมายถึงอะไรเอ่ย
แบบเขาเม้นแบบเนี่ย
อืม
อะไรนะ
มันยัง
ไม่เราคุยกันแล้วคุยกันแล้ว
อ๋อโอเค
และไอ้ครั้นว่าเราจะมาถามว่าคุยอะไรกันน่ะ
อะไรยังไม่รู้เรื่องเลย
นี่
จ้ะ
คือเอางี้นะสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องนะ
จ้ะ
คือพี่เขาอะคุยกันแล้วและไอ้ครั้นที่เราอะจะไปถามเขาว่าเขาคุยอะไรกันมันล้นแล้วมันเกินมันล้ำเส้นเขาแล้วไงมันเป็นเรื่องในครอบครัวเขาใช่
เออเขาก็บอกประมาณนั้นน่ะเออเขาบอกไปละ
สิ่งที่เขาบอกก็คือที่สุดแล้วแล้วก็ให้เกียรติเขาแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปก็คือการขาย
อะไรของมึงนี่ก็พูดแทนไปเลยนะ
อะไรนะไม่ได้แทนหนูไม่ได้ลงรายละเอียดเลยนะ คุณพ่อ
มา
ฟ้าผ่าเป๊กโดนฟ้าผ่า
แล้วก็เล่นตัวเอง
หลังๆเล่นเองหลังๆเล่นเอง
แล้วก็มาว่าฉันกับพี่ตุ๋ย
แล้วก็มาว่าเราเอออย่างนี้หลังๆเล่นเองหมดเลย
ไม่ เล่นเองก่อนคนอื่นเล่นไง
เออ
อ๋อพ่ออ่ะ
นั่นแหละ
ทางออกทางออก
แล้วถามเลยตอนแรกจะลงมาไลฟ์ไหม
ไม่ลง
แล้วทำไมถึงลง
ก็ เราต้องมีสปิริตหน่อย
เอาแล้วตอนแรกบอกจะไม่ลง
คือคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วย
กำลังช็อกอยู่ใช่ไหมช็อก
ไม่ได้ไม่ช็อกหรอกเนี่ยช็อกมาหลายปีแล้ว
เธอคือคนดีของฉันเธอคือคนเก่ง
ช็อกตั้งแต่
อะไร
ของฉัน เธอคือ
ไม่ไม่ไม่แล้วอยู่ดีๆอ่ะกำลังดีอยู่แล้วอยู่ดีๆไปยิงคำถามอะไร
รักนะคะคนดีของฉัน
เราอ่ะไปยิงคำถามอะไร
เธอ
ไม่อยากรู้ไงว่าตอนแรกคิด
ถ้า
สถานการณ์
จะลงไหม
พ่อลงอยู่แล้ว
เป็นคนนิสัยไม่ดีนะไม่ลง ถ้าเป็นคนนิสัยไม่ดีนะคือ
ออกว่าอาอยู่ต่อกันเลยได้ไหมแล้วสักพักเหลือไปเจออาจารย์แคนมาอีกโอ้ดีใจมาก
จะ
ดีใจมาก
เอาจุ๊บจิ๊บเอากล้องหันไปดูคนโดนนินทานี่
ไปดูเขาที่เขาไปอยู่เบื้องหลังเขาไปอยู่เบื้องหลังว่า
เออ เขาไปนั่งมองอะเนาะ
ไม่คือชีวิตก็มีปัญหาไงช่วงเนี้ย
ไม่นั่งมองตรงนั้นอาจจะมองได้เห็นชัดไงมองเห็นได้ชัด
พูด
โอ้ย
ใช
จาก
ปกติไม่เคย
่
โซฟานั่ง
นั่งพื้นนะปกติไม่นั่งพื้น
ปกติไม่นั่งพื้นวันนี้ต้องนั่ง
ไม่นั่งพื้น
ดูสิวันนี้
พื้น
อ๋อจะเศร้าๆบอกว่า
ตาม
วันนี้ดู
แบบว่า
สถานะ
เศร้าๆวันนี้ดู
ตามสถานะ
เพราะว่า
เศร้าๆลดสถานะ
โอ้โถพ่อคุณ
แบบว่าภรรยา cabin crew ไง prepare for landing ฮะ
อดี ตภรรยา
อ๋อต้องใช้คำว่าอดีต
ยังไม่ชินเรายังไม่ชินเรายังไม่ชิน
ต้องใช้คำว่าอดีตต้องอดีต
24 ชั่วโมงเองนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นตอน 5 โมงเย็น
เขาไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะ
อดีตเลย
เนี่ยไม่เพิ่งจะ5 โมงเย็นเองอ่ะพี่
72ก็เหมือนเดิม
อะไรนะ
นุ่น
72ก็เหมือนเดิม
ไอ้ยะ
72ขึ้นเลยปะ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวโปร 11
24 ชั่วโมง
อายุเหรอ
เดี๋ยว 11 11มีกับ
24 ชั่วโมง 72 ชั่วโมง
พ่อก็กลับมาดีกันมั้งโปร 11 11อ่ะ
อะไรนะ
แต่ลูกค้าจองไว้แล้วนะก็ต้องฝืนหน่อยฝืนหน่อย
ลูกค้าจองไม่ทำงานได้ทำงานได้ไม่ตี
เออ
ไม่ไองานได้นะเข้าใจแหละแต่ว่ามีอย่าถึงใครใช้คำว่าอดีตเลย
กันไม่ตีกัน ตีกันมาเยอะแล้วอันนี้ก็พักผ่อนบ้างพักผ่อนนะ
อดีต
หากความรักเกิดในความฝันเราจงคิดคือไม่รู้จะเปลี่ยนเรื่องยังไงก็เลย
เปิดเพลงหนี
เปิดเพลงหนี
เปิดเพลงขั้นเลย
อาจารย์แคนร้องหน่อยสิ
โอ้ยตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ฉันอะไรรู้เปล่า
อะไรพูดสิ
ฉันไม่รู้อีหน่อยอีเหน่ตัวเองก็มีกาแฟขายนะ
ยังไงรู้มั้ย
พอ มีคนบอกรู้เรื่องหรือยังพอรู้แบบอ่านข้อความคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ย่าหรืออะไรสักแบบอ๋อกูรู้ละ ไม่รู้ทำอะไรเลยอะกดซื้อกาแฟเลย
แล้วอะไรรู้
กดซื้อไป2ห่อ
อาจารย์แคน
ตัวเองก็มีของตัวเองขายอยู่
พี่ออยขอใช้เวลาตรงนี้เล่านิดนึง
อุ้ยขนลุกขนลุก
เล่าถึงความรู้สึกคืออาจารย์แคนแล้วก็ พี่ตุ๋ย
เออ
และชาวเน็ตจะเล่าให้ฟังอ่ะเมื่อกี้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วพี่ย่าแทนที่จะเข้าสวิสแลบอาตุ๋ยเลยตัวแรกนึกออกป่ะเพราะอาตุ๋ยคือลูกค้าที่ละเหตุมาจากตีหนึ่งวันนั้นก็เลยอาตุ๋ยมาใหม่
เออ คนที่หนึ่งคนหนึ่ง เออ เออ
พี่ย่ามาสะกิดอุ้ยมองพี่ย่ามาสะกิดฉันจ้ะ
เออ
เดี๋ยวเราเอากาแฟเราขึ้นก่อนเลยนะเอา
เปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
อีห่าหูวิ้งอยู่เลยแล้วยังแบบคือทุกอย่างยังนุ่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 งนึกออกป่ะหู
ขึ้นรอพี่ว่าพี่จะลงมาไหม
เออใช่ยังไม่แน่ยังไม่แน่
ไม่ตอนแรกอะบอกพี่เป๊ก
ขนลุกเลยอ่ะ
รอตรงนี้นะ
แล้วว่าวันนี้พี่เป๊กจะลงมาไลฟ์ไหมเพราะด้วยสถานการณ์อะมันพังพินาศ
เออ
ใช่มันไม่ค่อยโอเ
อุ้ย
เราก็เลยบอกว่าถ้าพี่ไม่ไลฟ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกับลูกค้าว่าไม่มีพี่ถ้าใครไม่อยากแบบไลฟ์แล้วเราก็คืนเงิน
ค แล้วแม่ข้างในแม่ยังเป็นแบบฮีทอยู่เลยอ่ะแล้วแม่ก็เอากาแฟขึ้นมาแล้วแม่บอกว่าอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
พัดตกไป
อย่าลดสถานะ
<laughs>
แล้วแม่ก็ถือซองกาแฟอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแม่ก็ถือซองกาแฟอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ปากคว่ำนิดนึงอะแล้วคนที่ต้องบรรยายสรรพคุณกาแฟคือใครอีฉันก็เลยไม่รู้ยังไงก็พูดได้แต่ความหวานมาจากหญ้าหวานแต่ว่าเราใช้ครีม
ความนัวความนัว
ครีมเทียมไม่รู้มาจากอะไรก็คือครีมเทียมมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจริงๆเขาต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
ความนัวมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นฉันก็เลยเอ๊ะทำไมมันอะไรตึงๆวะฉันก็เลยเข้ามาอยู่หน้า
กึกกักกึกกักไปหมด
ไลฟ์แล้วก็โดยยังไม่รู้อะไรแต่ว่าพอสักพักหนึ่ง เข้าใจแล้วล่ะ
ไม่แล้วอาจารย์ชาวเน็ตแบบทับถมฉันอีกบอกว่าไม่สนุกเลยวันนี้ตึงมากแต่ก็มันตึง ให้ทำยังไง
โอ้โห ว่าเป็นไงได้ระบายแล้วแล้วเป็นไงดีใจด้วยดีใจด้วย
พอระบาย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 โอ้เธอแล้วฉันขับรถมาฉันก็กด แกคือมันจะกว่าจะจระบีได้เธอก็ใจไปแล้วเธอก็บอกไม่สนุกวันนี้ตึงมากตึงมากก็ไม่ขับรถกลับมาดำเนินรายการเองล่ะก็แต่รู้สึกมันตึง
ถ้าดู
ตึงอยู่เลยไหม
ฮะ
ยิ่งตึงอยู่เลย
แต่ว่า อ๋อ
อ๋อ
ใช้ชุดแลบใช้ชุดแลบมาสกอ
มาสคอมาสคอ
เนี่ยกัดเล็บแล้วอ่ะเนี่ย
แต่ว่ามันก็ลูกค้าก็ยังคงมากันอย่างหนึ่งแน่นนะ
มา
ไม่
ก็ขอให้ทำให้
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังมีเหมือนเดิม
โอ้ฟ้าผ่าโอ้ฟ้าผ่า
โปฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าฟ้าผ่ายังกดได้เหมือนเดิมนะครับ
2,635 บาทโปรฟ้าผ่านะคะ
แรงบันดาลใจของโปรฟ้าผ่าคืออะไรคะคนคิดน่ะ
อยู่ดีทำไมพ่อถึงคิดขึ้นมา
ฟ้ามันผ่าไง
ฟ้าผ่าใครคะ ผ่าแบบไหนลักษณะอ๋อเมื่อกี้ฝนมันตกหนักฝนมันตกหนัก
แว่นคำใดกันน้อง
เอ้ย <laughs> อย่าหัวเราะดังสิ ก็เลยได้เป็นโปร
โอ้ฟ้าผ่ามีอะไรบ้าง
มีไม่อีกละมา
อีกรอบหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
ก็คืออันนี้
นี่นะครับก็ ต้องชื่นชมในสปิริตจริงๆนะพี่เป๊กก็ซึมๆแหละพี่ธัญญาก็ตามสไตล์นะครับเฉียบขาดนะ ย้อนเส้นทางรักของทั้งคู่นิดหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปี 40 คือจุดเริ่มต้นถึง 42 เนี่ยนะครับก็พบกันในวงการบันเทิงพี่เป๊กเนี่ยแน่นอนว่าเป็นทายาทของนักการเมืองชื่อดังพี่ธัญญาก็เป็นนักแสดงสาวนะเริ่มคบหากันความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยสื่อจับตามองนะครับเพราะมีฐานะแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการ จนกระทั่งปี 48 นะครับก็แต่งงานอย่างเป็นทางการมีลูกสาวก็คือน้องลียาครอบครัวดูอบอุ่นนะครับแล้วก็มีภาพร่วมออกสื่อบ่อยครั้ง ช่วงนั้นเป็นยุคทองของทั้งคู่ก็ว่าได้ครับเป๊กเนี่ยเริ่มเข้าสู่วงการทางธุรกิจธัญญาเองก็มีงานละครอย่างต่อเนื่อง กระทั่งปี 53 และปี 54 มีข่าวใหญ่สะเทือนวงการเกิดขึ้น มีข่าวว่าพี่เป๊กสัณณ์ชัยมีสัมพันธ์กับนักแสดงรุ่นน้องอิงอิงอิงนภัส คุณธัญญาเนี่ยตัดสินใจพาลูกสาวคุณน้องลียาไปพักใจที่ต่างประเทศและให้สัมภาษณ์ว่าขอพักความสัมพันธ์ไว้ก่อน ถือเป็นการแยกกันอยู่ครั้งแรกของทั้งคู่ช่วงนั้นธัญญาถูกยกให้เป็นเมียหลวงแห่งชาติเพราะท่าทีที่สุขุมแต่ชัดเจนครับ ปี 56 ถึงปี 57 ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันร่วมงานกันอีกครั้งโดยพี่ธัญญาเนี่ยบอกว่าให้อภัยเพราะลูกและยังอยากให้ครอบครัวเนี่ยอยู่กันครบ ทั้งคู่เริ่มกลับมาใช้ชีวิตครอบครัวตามปกติภาพลักษณ์กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมจนกระทั่งปี 60 ถึงปี 67 เนี่ยการทำธุรกิจไลฟ์สดและขายของร่วมกันเนี่ยดีมากมีรายการออนไลน์เป๊กธัญญ่าแฟมิลี่มักปรากฏตัวคู่กันในงานสังคมและโฆษณาครับชาวเน็ตก็ชื่นชมว่าเป็นครอบครัวที่ผ่านพายุรักมาได้อย่างโหมกระหน่ำจริงๆแต่ล่าสุดก็นั่นแหละครับเกิดเรื่องขึ้นอีกจนได้เพราะว่าวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ ประกาศลดสถานะเหลือแค่พ่อแม่ของลูก แต่ทั้งคู่ก็ยังทำงานและทำธุรกิจร่วมกันอยู่ เนี่ยครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูนะว่าพี่เป๊ก จะง้อยังไงกี่บาทดีงานนี้นะเพราะน่าจะเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ด้วยเดี๋ยวรอดูครับ thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ